โอเคค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ต่อเลยชิบหาย นี่อยู่กับเกม Inazuma Eleven Go Striker 2013 นะครับ โอ้โห ห่างหายกันไปหลายอาทิตย์นะครับ เกมนี้สำหรับเกม นักเตะแข้งสายฟ้านะฮะ ก็ลืมไปเลยนะครับมัวแต่ติดเกมไอ เกมอะไรวะ PES eFootball นะครับ eFootball PES คือได้เล่นแล้วก็หนุกอยู่นะฮะ วันนี้ เรามาเล่นเรื่องกันเหมือนเดิมนะครับมา เราถึงไหนแล้ววะ ที่จำได้ก็ถึงไอ เขาเรียกว่าอะไรวะนักเตะเอเลี่ยนนะใช่ปะ ที่มันเป็น ใช่เบิร์นนี่จำได้จำถึงเบิร์นได้ โอเค ก็มาแข่งกับเบิร์นเลยนะครับมา เจอกับมนุษย์ต่างดาว เบิร์น คนอะไรชื่อเบิร์น มาเจอเบิร์นให้จังหวะนี้ โอเค อันนี้คือทีมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัว กดตรงไหนวะ นี่นะครับผมที่ผมเปลี่ยนไปมีอโฟดี้ เอนโดแล้วก็ซากุมะครับที่ผมซื้อไป จะเอาลงแทน นี่ ไคเซอร์นะชื่ออะไรคุรุมะคนละตัวละ นี่ก็เล่นมิดฟิลด์นะฮะเล่นแทนเอ็ดดี้นะครับโอเค อันนี้เอนโดเป็นตัวสำรองก่อนนะครับ เฮ้ยตัวนี้ลงดีกว่านี่ลงแทนเอเตียนะครับโอเค นี่ครับทีมของผม มา ได้ ลุย จังหวะนี้ฮะ อ้าว เอี้ยกูกดผิดโอ้โหไอสัตว์ โอเคครับเริ่มครับ เคลียร์จังหวะนี้ผม ไรมงที่ได้เคลียร์ก่อนนะครับ มาครับบอลที่อยู่วิกเตอร์ครับซูรุกินะครับมาโอ้ยเกือบเต็มหลอดครับต้องชาร์จแล้วครับล็อกหลบ บิน บินดิอะไรดิไม่ใช่ดิ นี่เวล3เลย มาเลยขอเบิกเวล3ก่อนเลยฮะ ชื่ออะไรวะโรมาใช่นิชิกิโรมานิชิกิ มันก็เรียกได้อะ <laughs> ลูกนี้ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ หมัดไฟ V2 อยู่เปล่าเรียบร้อยไม่อยู่ครับ โคตรแรงครับบอกเลย อันนี้ยิงกลางสนามนะครับใช่ป่ะ นายยิงกลางสนามนะ นี่ไม่ใช่ดิเกือบกลางสนาม มาครับกาเซลเบิร์นจะทำไงต่อมา สุรุงิได้อยู่นะครับสุรุงิมาสุรุงิเสียบไม่ได้ เจนม้าอุ้ย น้องอ้วนโอ้โหมันผ่านไปได้ไงปะ เฮ้ยมันผ่านไปได้ไงวะ โอเคครับ โอ้โหคิริโนะ คารายะนะครับ นี่อโฟดี้ เคยเห็นบัญญัติเทวะเปล่า เดี๋ยวจัดให้ดูเลยน้อง โอเคขอชาร์จก่อนแป๊บนึงอย่า นี่บัญญัติเทวะมาแล้ว มาโคตรเท่ นี่บัญญัติเทวะ ตรงนี้ก็ ชิวฮะ มันเป็นบอร์ดดาวหนึ่งนะครับ โอ้โหกระตุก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  หมัดเพลิง เลือดเดือดนี่ ไม่ใช่คนละแบบ พูดมั่วไปไงเอ้า เชี่ย รับได้ไงวะ เอา เดี๋ยวทำไมค้างวะ เดี๋ยวทำไมกระตุกวะ ยะโอ้โหเข้าไปทำไมเนี่ย หายแล้ว เมทัลวอเตอร์ไม่รู้ครับมั่วไปหมดแล้วครับมือเอาเพิ่งใช้แล้วหมดด้วยเหรอ แย่งนี่ สไปเดอร์ทอร์นาโด สายลมของทีมครับเทนมา โอเคได้อยู่ครับ มา โอ้โหติด กำแพงเมืองจีนว่างอยู่มาอยากยิงยิงมาเลยเดี๋ยวกันเอง ยิงมาน้อง มากาเซล กำแพงเมืองจีนพร้อมฮะจังหวะนี้ มา อ้าวเฮ้ยมันจะ <laughs> มึงว่ามันจะยิงยังไม่ยิงอะใช้กำแพงเมืองจีนไปก่อนเลย โอเค มา โอ้โหกาเซลมนุษย์ต่างดาว โดนกำแพงเมืองจีนเล่นงานเนี่ยนะ มาแล้วฮะเพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่งเนี่ยถ้าต้องห้ามนะครับแต่มันแรงจริงครับ มา อย่าเอ้ย มา ปี๊บ เพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่งตูมนี่ เพนกวินตาแดงครับจังหวะนี้ไป ลูกนี้ต้องเข้าแล้วโอ้ใช้เวล2ว่ะ ชิวน้องใช้เวล2ได้ไงอ่ะ นี่มันเพนกวินจักรพรรดิเลยนะ ต้องดูคุรุมะด้วยครับตายไหมครับจังหวะนี้ใช้ไปแล้วท่าหนึ่งมันใช้กี่ท่าวะ ใช้ได้2ครั้งตอนนั้น เดี๋ยว <laughs> คุรุมะจะตายไหม ผมผิดหวังอโฟดี้วะทำไมยิงไม่เข้าวะหรือผมยิงไกลเกินไปวะ มาสุดอย่างงี้ โอ้ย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  ยา จาน เสียบด้วยสวย กดผิดอีกให้ตายเถอะโรบิน แล้วมันเอาร่างอวตารยังไงทุกคน กดผิดอีกแล้ว มาฮะ คิริโน่ สวย ไม่มีทาง สุรงี้ครับ บล็อกปุ๊บหลบวิ่ง ต้องใช้แล้ว Devil Buster Devil Buster ใช่ป่าวะ Devil Buster Devil Burst หรือ Devil Buster วะมันมีโตะด้วยสายญี่ปุ่นนะ โอ้โหอ้าว 3-0 ไปดิ นี่ผมมาถล่มมนุษย์ต่างดาวนะครับ <laughs> ถล่มมนุษย์ต่างดาว รวมชื่อคลิปนี้จะตั้งว่ารวมพลังถล่มทีมมนุษย์ต่างดาวนะ คิดชื่อได้ละ ก็จะคิดได้แต่ละทีเป็นชั่วโมงนะนี่ รวมพลคนล่ามนุษย์เอ้ย อะไรวะสักอย่างกูพูดอะไรของกูเนี่ย เอ้ยกำแพงเมืองจีน ชิบหายละ เคียโนะครับ มา นี่คนนี้ได้ รุ่นพี่นิชิกิล็อกหนึ่ง อ่ะ อันนี้เหมือนเอ็กคาลิเบอร์ไม่ใช่คนละอัน เอ็กคาลิเบอร์นะเอ็ดเอ้ยโอ้ย ดักหน้ากูเลย มา ดาบบรรพบุรุษ ตูมนี่ลูกนี้ต้องเข้าแล้วแหละผ่านไม่ได้เฉย มา ลูกนี้ต้องเข้าแล้วแหละไม่เข้าไม่ได้ละ เห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อย ชิล บอกแล้วว่าชิล นี่จัดไป2 เม็ดนะนิชิกิ MVP ของทีม เฮ้ยเอาโพดี้เต็มแล้วว่ะ ได้เวลาใช้เอาโพดี้แล้วแก้มือหน่อยที่เมื่อกี้มันไม่เข้า มาจังหวะนี้ เฮ้ยเสียบไม่ได้หนี โพดี้ มาจังหวะนี้ ขอแก้มือสักหน่อยไป โพดี้ขอแก้มือหน่อย มา เอ้าโหยเอ้ย โดนเฉย ว่าจะใช้กดไม่ทันนะครับ โอ้โหจะได้แก้มือไม่แก้มือนะฮะโอเคครับเทนมาวิ่งครับ ดักไม่ทัน คีโน่โดนแทนเลย อุ้ยอันนี้ไฟว่ะ เมื่อกี้น้ำ ท่าอะไรวะไฟน้ำสักอย่าง เฮ้ยคาริยะมานี่ดิ โอ้โหอยากมันไม่ใช่ถ้าไม่ตายยิงบ้างวะ อยากเห็นไม่ใช่ถ้าไม่ตายยิงบ้างเพนกวินจักรพรรดิ มาอีกแล้วฮะ นี่ครับจักรพรรดิ อะไรอ่ะเลี้ยงครึ่งแรกจัดไป 4-0 แล้ว เดี๋ยวจักรพรรดิไม่มาวะ What ยิงไปเลยจักรพรรดิไม่มา จักรพรรดิผิดนัด จักรพรรดิไม่ยอมมา อ้าว อีน่ารำคาญใช่ไหมเลยตัวนี้ สกัดดีใช่ไหม เดี๋ยวจบตอนนี้ต้องซื้อมาใช้บ้างแล้วล่ะ ใช่ป่ะ มากำแพงเมืองจีนโอ้โหผมตั้ง วีว่า กำแพงเมืองจีน ใช่ป่ะเพื่อน มา โอเคได้อยู่ครับ เฮ้ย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 สุริงี้นี่มา ดิ่งมรณะพอดิ่งมรณะ มาตรงนี้แหละ ก่อนจะหมดเวลาครับลูกที่3ไอ้ลูกที่5ดิ จบครึ่งแรกตั้ง 5-0 ไป มา ได้เปล่า โอ้โหใช้เวล3ว่ะเข้าป่ะ เข้าก็เท่เลยเนี่ย มา โอ้โหไม่เข้าว่ะไอ้เหี้ยแรง ไฟเผาผ่านไงเดี๋ยวเป็นไฟเผาผ่าน โอ้โห โคตรเกลียดใช่ไหม ยิงมายิงมาโอ้โห เบิร์นอยากให้ยิงว่ะเบิร์น ต่อกันครึ่งหลังครับทุกคนไป โอ้โหยิงมายิงมาอยากให้ยิงบ้างว่ะ สงสารนะสงสารบอทนะสงสารบอท ใครสกัดได้บ้างวะ ยิงมาน้องยิงมาเลย ท่าอะไรวะเนี่ย Atomic Flare ใช่ไหมมันพูดว่าอะไรพูดออกเสียงไม่ชัด3ก็ต้องใช้3นะ โอ้ทรงผมก็เท่อะ มา ปั๊บ มัดหัดอาหารการ อู้ชิวๆอ้าว เชี่ยเข้าได้ไงวะนี่ยิงเกือบกลางสนามเนี่ย ประมาทไม่ได้แล้วจังหวะนี้ <laughs> ประมาทไม่ได้แล้ว ไอ้อโฟดี้อยู่ไหนวะ โอ้ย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  มาอีกแล้วชิบหายแล้วกูโอ้ยยิงนี่เลยวะ เห็นเมื่อกี้กลางสนามมันจะยิงกลางสนามมันเขาได้ไงวะมึงยิงเรื่องหนึ่งยังไง ไฟต้องเจอกับไฟครับทุกคนมา ไฟต้องเจอกับไฟ ไฟต้องดับด้วยไฟครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ มา ถ้ารับพลังเพลิง มาไฟต้องดับด้วยไฟนี่ไงไฟต้องดับด้วยไฟบอกแล้วมาเฮ้ยเทนมะหลบ นี่มีทัพประสานป่าวะ ไม่น่ามีอ่ะเอาเวลหนึ่งเนี่ยเทนมะไป มาเทนมะเวลหนึ่งอะ ไม่เข้าให้มันรู้ไปจอจอไป ชนเล่นหน่อยดิขอชนเล่นหน่อยชนเล่นหน่อยดิ เออมา จอจอไปเวลหนึ่งเทนมะ มาคาวินเดนใช่ป่ะ มาคาวินเดอร์ แรงโรมัสอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไม่ได้ดูนานแล้ว กลับไปดูภาคเก่าก็ดูได้40กว่าตอนอ่ะ เอา รับได้เฉย รับได้อยู่แล้วมันเป็นเวล2อะดิ พี่เร็วมากโลมาโลมามา นิชิกิ ลูกนี้ยิงล็อก3ยิงกลางสนามเหมือนเขาบ้างดี มา เข้าหรือไม่เข้า ดาบบรรพบุรุษเรียบร้อยไหม โอ้โหยังมีไม้ตามมาด้วยกลางสนามเหมือนกัน เมื่อกี้ยังยิงเบิร์นยังยิงกลางสนามเข้าเลยอันนี้ต้องเข้าแล้วแหละ นี่ไง ชอบนิชิกิว่ะสุดจริงว่ะ นี่ ไออโฟดี้มันยิงไม่เข้าสักทีป่ะถ้ายังยิงไม่เข้าอีกผมจะเปลี่ยนออกนะแต่ทีพีมันเหลือเยอะมากเลย เอ้ยกาเซลเอ้ยใช่ป่ะชื่อกาเซลป่ะวะ ยิงมายิงมา เฮ้ยมันเกือบใช้ทัพประสานเมื่อกี้ เฮ้ยแสงเหนือ ลูกเตะแสงเหนือผสมน้ำแข็ง ไม่ใช่อะมั่วแล้วกู <laughs> เหี้ยพูดอะไรด้วยเปื่อย เออ มา โอ้โหรับได้อยู่แล้วแหละชิวๆนี่ไง ไม่มีทาง ไอในโคโนสโตนครับไอเทโกคุไม่ใช่ดิ เซโกคุอ่ะมันชื่ออะไรวะไอโกมันแก แต่ในภาคภาษาอังกฤษมันชื่อแซมนะครับ ผมดูภาคภาษาอังกฤษนะ อ้าว ยายา อิซากุมะกูล้มเลย สุกุมะวิ่ง มา ได้เวลา เพนกวินจักรพรรดิรอบที่2มากลางสนามนี่แหละมาครับอันนี้ใช้ รอบที่2เลยใช่ปะ มารอบที่2แล้วรอบที่2รอบที่3แล้วจำไม่ได้ นี่ ชอบท่าโคตรเท่ เอาเพนกวินไปจิกขา V2 อ้าวเอาได้ปะเอาโฟดี้กูเอ้ยมันเหนื่อยแล้วอะเอาโฟดี้ต้องจัดแล้วแหละ เอาโฟดี้ไม่เต็ม หมายถึง คนไม่เต็ม อ้าว โดนแล้วกู ไอแฝดนี่หว่าไอน้ำกับไอไฟอะใช่ปะ เป็นแฝดกันหรือเปล่าวะ ยิงมายิงมา ยิงมาที่รอดักเนี่ยอ้าวเสียฟรี เจอแบ็คขวายิงหน่อยดิมา หัวบาซูก้า หัวบาซูก้านี่หัวระเบิด ซ้ำโอ้โหไม่มีใครเต็มเลย เฮ้ย รับได้เฉยโอ้โหดูดิ ถ้าเป็นท่าเวล2เมื่อกี้อาจจะเข้านะ นี่เสียบเสียบเสียบเฮ้ยได้เวลาแก้แค้นแล้วเฮ้ยแก้มือแล้วโฟดี้ มา ต้องเข้าแล้วใกล้ๆเลยโฟดี้มันยิงเบามากเลยโอเคมา บัญญัติเทวะ เตะ นี่เอาดิ โอ้โหเข้าลูกเข้าอยู่แล้วน้อง น้องไม่ต้องสืบน้องเข้าอยู่แล้วน้อง 6-1 ชิลเปล่า ก่อนจะทำได้นะน้องชิดูยังไม่ได้ยิงเลย มา ชิปชิป โอ้โหยิงตัวนี้อีกแล้ว กลางสนามมาแล้ว ลูกเตะควงสว่านไฟ กำแพงดิอยากใช้กำแพงดู เมื่อกี้ถ้าใช้ท่าหนึ่งก็รับอยู่นะครับ มา กำแพงธรณี กำแพงดิน มาครับคิริโนะโอเค อ้าวกาเซลตามทำไม นี่ เสียงเพลงก้องกังวาน มัวไปนานเมโลดี้วิง เฮ้ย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  เทนมะโอ้โหเฮ้ยกดไม่ทัน เชี่ย ไม่เลยกู ไม่เลยกูกำแพงเฮ้ยได้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันบอกบางอย่างปะชิบหายแล้ว ยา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 อุ้ยสวย เฮียเอาสักเกือบโดนเกือบโดนมาในเวลาสวนครับ counter attack ครับ counter attack เปิดเหมือนกันครับมึงเปิดกูก็เปิดไอ้เหี้ย กูแพ้ด้วยโอ้โห เหี้ยกูแพ้เนี่ยกำลังจะเปิดโหมดโหดเลยโหมดโหดกูก็หายไปเลย เทนมะ มากาเซลไม่มีทางกดผิดด้วยมาดิโอ้โหจอจอโอ้โหจอจอจะไปเหลืออะไร จะไปเหลืออะไร เดี๋ยวเผื่อรับได้นะครับ นี่ไม่ยอมแพ้บอทครับเผื่อมันรับได้มา เวล3เลยเผื่อมันรับได้ รับได้อยู่แล้วมั้ง เออเราเก่งอยู่แล้วอ่ะเราอ่ะเก่งอยู่แล้วอ่ะ เออนั่นแหละไอ้เหี้ยเรียบร้อย 6-2 ว่ะมาครับจังหวะนี้ นิชิกิ มาโอ้ยมานิชิกิเต็มครับจังหวะนี้เต็มครับเต็ม นิชิกิเต็มแต่คนเล่นไม่เต็ม มาครับ ดาบบรรพบุรุษอันนี้ยิงไป 4-5 รอบนะครับ MVP ของทีม เฮ้ยซ้ำนี่มา อ้าว เหี้ยเป็นเวล2เฉย <laughs> ดิ่งบอลนะเฉยโอ้โหลูกนี้ไม่ซ้ำดีกว่า เข้าเปล่าลูกนี้ โอ้โหเวล3ว่ะเข้าเปล่าวะไม่น่าซ้ำเลยกู ถ้าซ้ำไม่ได้อย่างเนี้ย เข้าเฉยเอาดีมา 7-2 7-2ไปเสียบกาเซลเอ้ยไม่ใช่ดีเบิร์น ยา ไอ้เหี้ยเบิร์นโอ้โหกลางสนามมันก็ อาโตมิกไฟตูม มาอีกแล้วกูกำแพงไม่มีสักกัน ท่าสามมาท่าสามตั้งใจท่าสาม มา ไอหัดอาหังกา เฮ้ยดูเลยรับได้เฉย รับได้เฉย มาคาริยะมาดี กดผิดอีกไอสัตว์ มา เฮ้ยก๊อปเท่าคนอื่นมาเฉย นี่กาเซลลอยเป็นโน่น เฮ้ยนี่จักรพรรดิเป็นพี่จักรพรรดิอีกครั้ง ไม่ได้ มาจะจบแล้วนี่ว่า 7-2 กันเลยเพนกวินกูยังใช้ไม่ได้เชี่ย หมด <laughs> หมดเวลาการแข่งขัน โอเคครับไลมงชนะทีม อะไรวะโรงเรียนแอเรียใช่ไหม7-2นะครับครึ่งแรกจัดไป4เม็ด ครึ่งหลังจัดไป3เม็ดนะครับแล้วก็โดนเอเรีย ยิง2เม็ดนะครับเป็นคำผิดพลาดของผมเองนะฮะทุกคน โอเคไปโอเค อันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน โอเคมาอันนี้น่าจะให้เราทำอะไรวะไปดูกัน อะไร อ่าฮะ มีต่ออีกเหรอยังไม่จบ อีกเหรออ้าวกูเดินไปไหนเนี่ย อะไรซ้อมอีกละ อ่านญี่ปุ่นไม่เป็นด้วย เอาอะไรนี่ เล่นยังไงนี่ เตะบอลอาจต้นไม้ เอาดีมาดีเอามาดีกูเป็นอยู่กูเป็น กูเป็น <laughs> กูเป็นเอาดิกูเป็นเพื่อนเฮ้ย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  กูเป็น กูเป็น กูเป็นมานี่กูไม่ให้มึง ไม่ให้มึงเพื่อน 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 ไม่ให้มึงกูจะเตะคนเดียวไม่ให้มึงมาไม่ให้มึง โอ้โหมันจังหลบไปนู่นเลยไม่กล้าแข่งนะเลย พันกว่าพันกว่าอ้าวหมดเวลาแล้ว 1,129อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมีรอบสองไม่บอก ไม่รู้งี้มีรอบสองไม่บอก มา นี่พระเอกพระเอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบ่งให้หน่อยดิ เอ้ย9 วิแล้วยังไงกูชนะแหละเพื่อน 7 5 4นี่ ปล่อยให้ชนะละ1,500 1,500น้องว่าไง 1,500หนอว่าไง โอเคผ่านเฉลิวเชียวเชี่ยนะฮะ ฝั่งนู้นเขาให้ทำอะไรวะเดี๋ยวไปดูนะฮะทุกคน เพื่อทำอะไรวะเพื่อให้ของนะให้ของขวัญ กดได้อะไรวะ ได้น้ำมันนี่ไม่เอาไปทำอะไรได้นะคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับไม่รู้จริงๆ ผมเพิ่งเล่น เจอใครเนี่ย ฮิโรโตะว่ะเฮ้ย part หน้าทุกคนโอเคครับอยู่กับ การซื้อตัวต่อนะครับคือ ช่องเราก็คือเล่นเสร็จนี่ต้องซื้อเลยครับ <laughs> ต้องซื้อตัวเลยนะฮะทุกคน มา อ้าวเดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวอยู่ไหนอะ นี่ผมอยากได้ตัวนี้กาเซล แล้วก็เบิร์นผมชอบท่าไม่ตายมันอะเบิร์นเอามาหมดเลยกองหน้า แล้วก็นี่ผมชอบตัวนี้นี่ที่ผมอยากได้ที่ผมจะซื้อไงทุกคน มันเป็นตัวที่น่ารำคาญนี่มันจะเล่นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับทุกคนโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย